ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของ Cyber Security เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นใหม่แล้วนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเรามุ่งหน้าสู่โลกดิจิทัลแบบนี้ค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าความสามารถของรัฐไทยเรามี เอ่อ โครงสร้างพื้นฐานที่มันพร้อมในการดูแลเรื่องนี้หรือยัง จริงๆวันนี้เนี่ย workpoint today ติดต่อคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ไปด้วยนะคะ คุณศิรินีแล้วก็
<chuckles>
เอ่อ ท่านเนี่ยบอกว่าตอนนี้กำลังหาข้อมูลอยู่
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ก็เลย
ก็น่าเสียดายนะคะ ที ทีเรื่องแบบนี้เนี่ยเหมือนรมต.รู้ช้ามากเลยนะคะ นะคะ เอ่อแต่ว่านั่นแหละจริงๆเราไม่ได้มี
ค่ะก็เลยไม่รู้ว่าอืม
คือเรามีเรียกว่าอะไรโครงสร้างที่ควรจะ เอ่อ ควรจะยกระดับระดับความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ได้นะ ยกตัวอย่างเช่นเรามีคณะกรรมการมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะคะ แต่ว่าก็แน่นอนคือถ้าดูจากตัวกฎหมายเอง ดูจากโครงสร้างของคณะกรรมการเนี่ย ก็ในฐานะที่อยู่เครือข่ายพลเมืองเน็ตนะคะ ที่เราก็รณรงค์เรื่องของเสรีภาพเน็ตเนี่ย เราก็ตั้งข้อสังเกตมาหลายปีแล้วนะคะ ว่าเอ๊ะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ พันธกิจหลักของกรรม- คณะกรรมการแบบนี้เนี่ย จริงๆมันควรจะเป็นไปเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ให้ประชาชนใช่ไหม แล้วก็ยกระดับความปลอดภัยโดยเฉพาะของหน่วยงานรัฐเอง
ค่ะ
ซึ่งก็มีข้อมูลสำคัญสำคัญเต็มไปหมดเลย ข้อมูลส่วนตัวประชาชน แต่ก็มีปัญหาการรั่วไหลการถูกแฮ็กอะไรเป็นปกติอย่างเงี้ยนะคะ แต่กลายเป็นว่า
อืม
เอ่อ เรากลับมีความกังวลเรื่องการเอามาเอาคณะกรรมการหรือองค์คาพยพเหล่านี้มาใช้ในการสอดส่องนะคะ คือจริงๆถ้ายังจำกันได้เนี่ยเรื่องของแนวคิดที่จะทำ Single Gateway นะคะ การ การดักข้อมูลเนี่ยมันก็ยังผ่านไปไม่กี่ปีนี้เองนะคะ เอ่อเราคิดว่า
อืม
เอ่อ ตัว intention หรือเจตนาหรือความคิดที่อยากจะควบคุมการไหลของข้อมูล อยากที่จะเข้ามาสอดแนมสอดส่องเนี่ยเราคิดว่าในระบอบนี้ในรัฐนี้เนี่ยยังมีอยู่ตลอดนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน เอ่อ เท่านั้นเองนะคะ
อืม
นี่ก็คือเพราะนั้นก็เป็นความกังวลตลอดมาค่ะ ว่า ว่าที่จริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาตั้งใจจริงไหมที่จะดูแล เอ่อ ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เพราะฉะนั้นอย่าง อย่างกรณีที่เกิดวันนี้ก็เห็นชัดอะว่ามันไม่ใช่ว่า เอ่อ คือมันมี pattern ใช่ไหมที่ปรากฏชัดเจนนะคะ คือมันไม่ใช่ว่าเกิดกับผู้ใช้ ไอโฟน ทุกคนอะ หรือว่า เอ่อ เกิดกับคนที่เหมือนกับ random หรือสุ่มมา คือ คือเราพอเห็น pattern อยู่ว่าคนที่ได้อีเมลก็เห็นชัดว่าหนึ่งก็จะเป็นคนที่มีบทบาทอยู่ใน
อืม
เอ่อ กลุ่มเยาวชนใช่ไหมคะ ที่ ที่เคลื่อนไหวในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ถ้าเป็นนักวิชาการก็โอเคเป็นนักวิชาการที่เห็นชัดอะว่าก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางคนก็อาจจะมองว่าเนี่ยเป็นนักวิชาการที่ช่วยเหลืออ่ะผู้ชุมนุมหรือบางคนบอกพวกเดียวกันหรืออะไร
ค่ะ
คือมันก็จะมี pattern บางอย่างอะค่ะที่
อืม
ทำให้ก็ เอิ่ม ก็ค่อนข้างจะ เอ่อ เรียกว่าอะไรดี คือก็เลยไม่ได้ตั้งคำถามกับ เอ่อ ข้อมูลที่ เอ่อ Apple เขาส่งมา คือ คือเขาใช้ว่า state sponsored attacker อะ เราก็ค่อนข้าง เห็นตรงกับเขาว่าเออก็น่าจะเป็น
อืม
state sponsor แหละคำว่าเพราะว่า เอ็น เอส โอ Group เนี่ยเขาไม่ได้ขาย spyware ให้กับคนทั่วๆไปนะคะบริษัทนี้ในอิสราเอลเนี่ยเขาเน้นกลุ่มลูกค้าก็คือกองทัพหน่วยงานข่าวกรองแล้วก็รัฐเลยรัฐรัฐรัฐบาลของประเทศต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่า
ค่ะ
Apple เองก็เรียกว่าให้การยอมรับงานที่ Citizen Lab นะคะที่ที่โตรอนโตทำค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้า Apple ไม่มีหลักฐานหรือว่าไม่มีข้อมูลให้ใช้คำว่า state sponsor เนี่ยเขาก็คงไม่ใช้เขาก็จะใช้คำกลางๆเช่น
ค่ะ
hacker อะไรอย่างเงี้ยไปค่ะ
อืมค่ะ
อืม
เนี่ยก็เลยจะถามต่อตรงเนี้ยค่ะคุณสฤณีว่า State Sponsor เนี่ยเราจะสามารถ assume ได้เลยไหมคะว่าเป็นรัฐไทยเนี่ยแหละ แล้วเราจะเรียกร้องอะไรในการที่จะเยียวยาดูแลตรงนี้ได้บ้างอะคะ
คืออันนี้มันเป็นเรื่องที่ลำบากมากเลยนะคะคือต้องยอมรับว่าเราอยู่ในยุคที่รัฐเนี่ยดูจะไม่ค่อยอยากรับผิดชอบหรือว่าไม่อยากแสดงความรับผิดอะไรใดๆนะคะอย่างดีที่สุดก็จะตอบปฏิเสธเฉยๆอย่างนั้นนะคะคืออย่างอย่างยกตัวอย่างอย่างแม้แต่เรื่องของ ไอ โอ เนี่ยแม้แต่ตอนที่ Twitter นะคะปล่อยข้อมูลดิบออกมาแล้วก็ตอนที่เขาแบนแล้วก็บล็อกนะคะลบแบนบล็อกแล้วก็ลบ Account ที่เขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของก็คือเขาก็พูดเลยว่าเป็น information operation นะคะเป็นปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารมีข้อมูลที่เชื่อมโยงไปถึงกองทัพได้อะไรต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งเป็นข้อมูลลักษณะแบบนั้นเองเราก็ไม่เห็นการยอมรับนะคะคือคือคือรัฐเนี่ยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะปฏิเสธดื้อๆซะอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยก็คิดว่าก็คงประมาณนั้นแหละแต่คิดว่าสื่อก็ควรจะถามอยู่ดีนะคะจริงๆตัวอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงของตัว
ค่ะ
Pegasus Spyware เนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยรายงานของ Citizen Lab เขาไม่ได้ระบุหน่วยงานนะคะในประเทศต่างๆชัดเจนเขาแค่มีข้อมูลให้เห็นว่าเขาใช้ว่า operator คือคนที่เป็น operator เนี่ยในแต่ละประเทศมีมีบริษัทไหนบ้างบริษัทโทรคมไหนบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะในประเทศไทยก็จะปรากฏชื่อของกสทโทรคมนาคมปรากฏชื่อของบริษัท True อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคือเหมือนกับว่าเป็นบริษัทที่อาจจะเครือข่ายเนี่ยถูกใช้นะคะในการในการใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้อ่ะลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าพอรอบที่ Citizen Lab เขาทำคือเขาก็ทำรายงานเรื่อง spyware เป็นเป็นกิจวัตรอยู่แล้วปลายปีที่แล้วเนี่ยเขาทำรายงานออกมาชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เป็น spyware อีกตัวหนึ่งชื่อ Circle
ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็มีชื่อของประเทศ ยี่สิบห้า ประเทศที่ใช้เขาคิดว่าใช้ตัวนี้ซึ่งก็มีชื่อประเทศไทยนะคะเป็นเป็นลูกค้าอยู่ในนั้นเหมือนกันทีนี้แต่ว่าความน่าสนใจของรอบนั้นเนี่ยที่พูดถึง Circles เนี่ยเขาระบุหน่วยงานนะคะในประเทศเขาระบุหน่วยงานในประเทศที่ที่คิดว่าเป็นเรียกว่าเป็นลูกค้ากันละกันของซอฟต์แวร์ตัวนี้ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ระบุสามหน่วยงานก็ได้แก่กอรมนนะคะ สำนักงานข่าวกรองนะคะของกองทัพนะคะแล้วก็ปปสตำรวจที่ตำรวจยาเสพติดนะคะ
ค่ะ
สำนักงานหน่วยหน่วยป้องกันและปราบปรามยาเสพติดก็คือเขาก็เนมเนมเขาก็ระบุหน่วยงานเลยในแต่ละประเทศที่คิดว่าเป็นลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นอย่างในประเทศไทยเองก็ก็ก็คือหน่วยงานสามเจ้านี้ที่ใช้
อืม
Circle Spyware นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่นักข่าวทำได้เลยก็คือก็ไปถามหน่วยงานสามหน่วยนี้ว่าหนึ่งก็คือมีการใช้ Spyware จริงไหมนะคะใช้เพื่ออะไรนะคะเพราะว่าอย่างแน่นอนตัวบริษัทเอง เอ็น เอส โอ เขาก็อ้างมาตลอดว่าเออเขาอยากจะให้รัฐบาลเอาไปจับผู้ก่อการร้ายใช่ไหมเอาไปจับอาชญากร <laughs> ประมาณนี้ก็คือช่วยในงานในงานแต่คือถามว่าเนี่ยแล้วพวกเราเป็นสิ่งเหล่านั้นไหมล่ะเออนะคะก็ก็คิดว่าก็ก็ควรจะต้องไปถามนะคะเอ่อเพราะว่าถ้าไม่ถามก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเอ่อถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีความหวังว่าเขาจะตอบอะไรเอ่อได้ลึกซึ้งค่ะ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวจะรับการบ้านไปทำต่อนะคะ
ค่ะ เรา <chuckles> เราพยายามนะคะ หลายครั้งมากเลยที่เราต้องการถามเนาะฝั่งของภาครัฐเวลาที่มีประเด็นต่างๆเนี่ย แต่ว่าหลายครั้งบาง บางทีเชิญก็ยินดีตอบคำถาม แต่ว่าบางทีเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะได้รับคำตอบค่ะ อันนี้ก็
ก็เนี่ยค่ะก็ก็เห็นใจนักข่าวค่ะ
เดี๋ยวจะลองพยายามดู
ก็คือเราก็อยู่ในยุคแบบนี้ไปแล้ว คือเราอยู่ในคือเราอยู่ในยุคที่ค่าตั้งต้นน่ะหรือว่า default เนี่ยมันกลายเป็นการไม่ตอบคำถามหรือการบ่ายเบี่ยงหรือการปฏิเสธแบบห้วนๆนะคะเราอยู่ในยุคลักษณะแบบนั้นเอ่อแทนที่เราจะสามารถมาเอ่อพูดคุยหารือถกเถียงแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนยากมาก
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็คืออาจจะอาจจะอยากจะมีประเด็นนิดนึงเท่านั้นเองคือจะบอกว่าในข่าวนี้มันก็แน่นอนทำให้ชื่อเสียงเอาว่าชื่อเสียงของรัฐก็แล้วกันรัฐไทยมันก็ต้องดูแย่ลงอยู่แล้วถูกไหมคะในสายตาของหลายๆคนเพราะฉะนั้นคำถามง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่ากองทัพหรือหน่วยงานไหนก็ตามเนี่ยไม่เคยทำ
อ่าตอนนี้เนี่ย
ไอ โอ ไม่เคยใช้ซอฟต์แวร์สปายแวร์กับประชาชนเนี่ยก็ทำไมไม่คือชื่อเสียงคุณเสียหายอ่ะใช่ไหมคะคุณจะไม่ทำอะไรหน่อยหรือไงนะคะเอ่อทำไมคือถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริงอ่ะก็ต้องมี action ไหมทำไมคุณถึงจะอยากจะปล่อยให้ชื่อเสียงคุณเสียไปเรื่อยๆนะคะหรืออย่างกองทัพเนี่ยที่ปฏิเสธเรื่องของ ไอ โอ เนี่ยคุณรับได้เหรอกับการที่มีภาพของคนที่แต่งตัวเป็นชุดทหารนะคะเอ่อมามาเล่นมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรือว่ายอมให้มีบางที ไอ พี มันชี้ไปที่ Twitter ก็บอกว่า ไอ พี มัน point ไปที่กองทัพอย่างเงี้ยอ่ะแสดงว่าถ้ากองทัพไม่ได้ทำแสดงว่ามันมีคนแปลกปลอมเหรอเข้าไปเรียกว่าใช้คอมพิวเตอร์กองทัพคือคือคำถามเหล่านี้มันควรจะได้รับการตอบหน่อยไหมใช่ไหมคะอย่างน้อยอ่า